สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด เอฟ ซี น้องหญิงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เหมือนเดิมเช่นเคยครับอัปเดตงานก่อสร้างอาภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้มีอย่างอัปเดตแน่ ปะเอา ไปอัปเดตกันเลย ช่างกำลังเฮ็ดงานครับ สำหรับอาคารห้องซ้อมลำครับ กับดาดฟ้า <coughs> ภายใน งานปูกระเบื้อง เอ้าพ่อแดงไปใช้วะ ก็ไปเห็นเนาะ ไปเบื้องด้านบนเถอะเนาะ อาคารซ้อมลำ ทำกำลังเชื่อม กำลังเฮ็ดราวกันตกอยู่ <coughs> เหม็นสี ดีครับพ่อลุง
ครับ
เป็นหยัง
ทาสีครับทาสี
โอ้ยว่าอยู่คิวแท้
สีทนได้ไหม
คิวคักคิวเนี่ย
สีทนได้ไหม
เห็นอะไรจะขึ้นไปได้บ้าง
เอาขึ้นไปเลยนะครับ
คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
สวัสดีครับ
ขึ้นไปเลยครับ
มาบ่ทันอาจารย์โอจะจะเคลียร์
<laughs> นี่ซ้อมาตรวจงานเองเลยครับวันนี้
ให้แต่อาจารย์เบิ้งให้
ครับ <laughs> บ่ยากครับบ่ยากครับซ้อ
ค่อยเบิ่งจะได้คลิปเล่าเอา เพราะว่าตื่นมาทัน
<laughs> ครับ บ่ยากครับซ้อเดี๋ยวเบิ่งให้ครับ
ย่างขึ้นได้ครับ
ใกล้เสร็จแล้วไปอย่างรวดเร็วเนาะ
ครับ
ขึ้นไปเลย
แห้งแล้วติ โทษด้วยครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โทษครับโทษ
ไป
เป็นไงบ้างวิวดีไหมอาจารย์
เย็นดีครับซ้อเย็นดีสบาย
เดี๋ยวขึ้นไปนั่ง
นี่ครับสาบปุ๋ยกำลังเชื่องเล่า เอาแบบที่ยิบเลยตอนนี้เด็กหน่อยหลอดบ่ได้เลยตอนนี้
เออบ่ได้แล้ว ว่าอะไรครับลูกหลานหลาย เดี๋ยวตก
บรรยากาศด้านบนครับโอ้เย็นสบายพี่น้อง แต่นอนเว้นดีให้ <laughs> โอ้ทางนี้ก็มีไดโนเสาร์อีกวะนี่
ไดโนเสาร์แล้วครับ
ไดโนเสาร์
อนุญาตเด้อค่ะที่นี่ อย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตขึ้นไปนะ
สอกำลังจะขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เราต้อน เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เอาคุยเดี๋ยว
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อค่ะ
สอบว่ากัน
อุ้ยเหยียบอันนี้ได้บ่ดีพ่อ
ได้ครับได้ได้ยิ่งไปแล้วต้นนั้น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวบ่กล้าเหยียบ
ผมยิ่งไปแล้ว
เมื่อวานนี่ขึ้นมาได้ซ้ำนี่เพราะขึ้นไปว่าสุดย่าน นี่
นี่ครับ
พ่อเขาเหยียบเลยเห็นบ่นี่
ได้ครับเหยียบเลยครับไม่เป็นไรเหยียบไปเลย
ไอ้ท่าท่าสีไป
มันแห้งแล้วครับ
บ่
ครับ เหยียบไปเลยครับเอาไปหยัง
สอบขึ้นมาตรวจงานเองเลยครับมัน
เหยียบไปเลยครับเหยียบไปเลย
เอ้ย
ไม่เป็นไร
โอ้ยเสียว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ย
เย็นๆด้วยครับสอบนี่
เออ ได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้ได้บรรยากาศดีครับ
อืม ขึ้นมาเลยกว้างเลยเนาะอาจารย์เนาะ
กว้างครับกว้าง แล้วผมก็จะมานอนเฝ้าให้ก้อนหมูนี่แหละครับ
ดีค่ะ แล้วแล้วหนาหนาวไหมแบบเอาเต้นขึ้นมากลางนี่ไหม
ครับแมนแมนแมนผมว่าคนหลายๆคนช่วงพักช่วงปิดฤดูกาลน่ะสิมานอนนี่นะเชื่อผมว่า
แม่แม่แม่ เราแล้วหนานอนเลยนี่
เพราะว่าอยู่ด้านบนผมว่ามันหนึ่งอะบ่มียุง
ลมมันโกก
แม่นครับลมมันโกก
ลมมันบินไม่ถึงอย่างนี้บอก
บ่รู้ส่วนใหญ่อยู่ด้านบนเราโล่งๆยุงบ่ค่อยมีเด้
นี่ตอนบ่ค่ะ
มันบินมันบินบ่ถึงเด้ยุง มันสูงเด้
มันบินไปไม่ถึงค่ะ อืม
เพราะว่าอีกอีกอย่างหนึ่งมันหลายคนเนี่ยบ่ลงเลือกกินบ่หวาดบ่ไหวนะ สอบเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกบ่ครับเนี่ย
แม่นหมู่ว่านนี่หนูบ่กล้าขึ้นหนูขึ้นไปตรงหันเพราะว่าพอแล้วอ่อน
อืม อ๋อ
บ่ทันได้ออกหนูก็เลยบ่กล้าเหยียบขึ้นมา
อ๋อเอาคัน เอาคันพักเอาเอาคันบันไดออกกันมา
แม่นแม่นแม่นเออเย็นดีเด้
เย็นครับเย็นสุดยอดเลยบรรยากาศบนบน
เรือมันหนาหนาวบ่อาจารย์มันเลยเย็นลมเย็น
ผมว่ามันน่าจะเย็นตลอดนะ
ใช่ไหม
ครับ
ลมมันมันโปก
ครับแม่นมัน
มาอันค่ะ
มันรับลมเต็มๆเนี่ย
ดีนะนี่หมองกินหมูกระทะ นั่งลงไปบัดทีนี้หมูกระทะอะ
ครับ อืม ไอ้บางคนก็คอมเมนต์ผมเด้พี่น้อง เอฟ ซี บางคนผมจำได้อยู่ว่าอิหยังเกี่ยวกับกินหมูกระทะนี่แหละ
เออเออเออ
เขาว่าผมแหม
เออทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ก็เราก็พูดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยจะอะไรถามซ้อหรือยังมารยาทหน่อยจะขึ้นไปกินทำไมอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้
หมายถึงว่า อ๋อ อ๋อ
เขาก็
เพราะว่าเอ็นเฮาได้มาแมนแมนเฮาได้มาน้ำบอสเพราะว่า
เขาก็บอกกันมาตลอดว่าแม่นติ อืม
บอสนางจะทำแบบเหมือนแบบเป็นหมองกินหมูกระทะคือทำอะไรไม่ออกคือแบบเราก็สินึกถึงแบบกินหมูกระทะ
นี่ยังประมาณนี้ อืม ครับครับ
นางเล่นแต่งเพลงอย่างของเราอ่ะแหม
อืมอืมครับ
มันอยู่ชั้นสองแบบ
เห็นได้อพี่น้องก็คือ
บรรยากาศแบบ
อันที่ผมบอกไปนี่คือบ่ได้ซีเรียสนะครับ
ข้างบนนี่นะ
<laughs> ให้ให้เจ้าของบ้านมา
<laughs>
confirm เองเลยให้ซ้อมมา confirm เอง
บอลแล้วมวนมวนแล้วแบบ
ครับ
หมูกระทะอหยังสิเนาะ
ประมาณว่าผมสิไปกินอิหยังหมูกระทะทั้งหันอิหยังซี้นะ
อ๋อข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
อิหยังประมาณนี้บรรยากาศได้ดีนะเนี่ย
เนาะ
ครับ
นี่ขนาดแบบอันกลางวันได้นี่
ครับ
เที่ยงเที่ยงอ่ะยังเย็นแบบ
แต่ว่าได้มีภารกิจไปไสบ่ครับมื้อนี้
ใช่ใช่เพิ่งไปส่งอัน
อ๋อลำเพิ่น
ลำเพื่อนมา
อ๋อบ่ไปบ่ไปไอ้ชัยภูมิติมื้อนี้
ไม่ไม่ไกลอยากไปอยู่เด้
อืม
ว่าได้เห็นว่าจะเคลียร์เอ้าพ่อว่างแค่แล้วคือเหยียบได้ใช่ไหมหนูขออนุญาตเด้อบัดที่นี่
ได้ครับได้เหยียบเลยครับเหยียบเลย
โอ้ยขออนุญาตเด้อลงไปแล้วเด้อจ้าบัดที่นี่พ่อแป๊บนึงันะอัน
คร บ
ครับ
อันนั้นไหมหนูกับเสียวเด้
เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวลงกัน
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงหนูขออนุญาตเด้อขออนุญาตนะโอ้ยเป็นเสียวๆจังเลยบุกแป๊บนึงนะคะขออนุญาตโทษเด้อค่ะนี่เป็นลางมาตั้งแต่ยิงเลยเนาะ
ครับครับครับ ครับ ยิ่งเนี่ยเลยครับ
บ่โอ้ยเดี๋ยวกันโอ้ยคือเป็นเป็นที่ยากยาก
ครับ
อืมโอเค
โอ้ยใกล้เสร็จแล้วก่อนปีใหม่
เจ็ดวันนี่เหรอครับ
แน่นอนใช่ไหม
อันนี้แน่นอนเนาะ
confirm ครับ confirm
ครับแน่นอน
โอ้ยว่ามันสิบ่แล้ว
ครับหลังจากดองมาตั้งนาน <laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มคานไว้ซื่อหรอกครับซ้อเพิ่นบ่มคานไว้ซื่อ <laughs> ประมาณนี้ครับซ้อขึ้นมาตรวจงานเอง
อันนั้นห้องกันแล้วเร็ว
ครับ
เข้าบ้านก็
ครับผมนี่ครับอ่าโอเคพี่น้องพาพี่น้องมาเยี่ยมชมอาคารซ้อมลำอัปเดตความคืบหน้าซ้อขึ้นมาตรวจงานเองโดยตนเองเลยครับวันนี้อ่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ